โดนตัดผมหน้าม้า ทำหน้าเหวอแกล้งช่างทำผม แต่หลังจากนั้นนิตยสารดนตรี Rolling stone นิตยสารชื่อดังของอเมริกา ก็ปล่อยภาพสุดเซ็กซี่ ซึ่งเป็นปกของลิซ่า และเป็นภาพวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายแบบกับโปรเจกต์ Blackpink Rolling Stone มีบทสัมภาษณ์จากลิซ่าบางส่วนมาฝากทุกคนกันค่ะ ในชาร์ตเพลงแรปดิจิทัลของ Billboard ลิซ่าบอกว่าหนูเคารพบทบาทของทุกคนใน Blackpink หนูไม่อยากทำลายภาพ อยากทำสิ่งนี้ต่อไปภายใต้ Blackpink แต่ส่วนตัวแล้วหนูมีหลายอย่างที่อยากจะลอง หนูรักการถ่ายภาพ หนูอยากจะลองการแสดง และมีมากกว่านั้นอีกค่ะ ลิซ่ากลับไทยครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมาสามปีเพื่อฉลองวันเกิด ลิซ่าเล่าว่าคุณพ่อคุณแม่หนูท่านอายุมากแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องกักตัว มันง่ายที่จะเดินทาง ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ หนูอยากกลับไทยค่ะ หนูไม่อยากจะเสียเวลา และไม่สนว่าบริษัทจะว่ายังไง ถ้าสามารถไปเจอพวกท่านได้ ก็จะไปให้บ่อยที่สุดค่ะ เท่าที่จะทำได้ คุณคิดถึงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับการอยู่กับครอบครัวของคุณหนูคิดถึงการเดินทางด้วยกันค่ะ พ่อของหนูเป็นชาวสวิส และเขาเห็นคุณค่าของวันครอบครัว เรามักจะเดินห้างด้วยกัน และอย่างน้อยปีละครั้งหรือสองครั้ง เราจะเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกัน หนูคิดถึงมันมาก ตอนที่ Blackpink ไป World Tour เราก็ไปเที่ยวยุโรปด้วยกัน นั่นเป็นอะไรที่สบายมาก เพราะว่าการจัดกระเป๋า หนูจะบอกแม่ว่าได้โปรด แล้วแม่ก็เก็บของทั้งหมดให้หนู แม่ช่วยเอาของหนูออกมาที แล้วแม่ก็จัดกระเป๋าให้ มันดีที่สุดจริงๆค่ะ คุณอยากจะเป็นหนูน้อยของเธอตลอดไป หนูถามแม่ว่า แม่คะ หนูดูอายุเท่าไหร่ แม่บอกว่าหนูเป็นเด็กห้าขวบเสมอ คุณยังคุยกับแม่ทางโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า คุณเคยพูดถึงเรื่องในอดีตว่า คุณแม่ดูแลการเงินของคุณ หนูคุยกับแม่เมื่อเช้านี้ ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว หนูแค่ถามแม่ว่าวันเกิดแม่อยากไปไหนและแม่ไม่ได้ดูแลเรื่องการเงินของหนูอีกต่อไปค่ะ นับตั้งแต่เดบิวต์ หนูบริหารเงินเอง ซื้ออะไรก็ได้ที่ต้องการ ข้อดีสำหรับแม่ในการบริหารเงินของหนูก็คือ มีขีดจำกัดเสมอว่า หนูจะใช้เงินได้มากแค่ไหนต่อเดือน แต่ตอนนี้หนูต้องคิดคนเดียว ว่า อืม เงินหายไปไหนกันนะ มันชัดเจนว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของคุณ ใครตลกที่สุด พ่อของหนูค่ะ มีอารมณ์ขันแบบคนวัยกลางคนทั่วไป และแม่ก็เป็นคนที่น่ารักและน่ารักจริงๆ หนูรักแรงผลักดันของพวกเขาด้วยกัน พ่อมักจะแบบว่า เออ ช่างมันเถอะ ในขณะที่แม่พูดว่า อุ๊ยพ่อ แค่ดูพวกเขาก็ทำให้หนูหัวเราะค่ะ คุณเป็นหนึ่งในดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เคป๊อป เด็กฝึกรุ่นหลัง วาย จี ทักทายคุณอย่างไร และคุณให้คำแนะนำพวกเขาไหม ลิซ่าเล่าว่าพวกเขาโค้งคำนับประมาณ เก้าสิบ องศา อันยองฮาเซโย สวัสดีอย่างเป็นทางการในภาษาเกาหลี มีเด็กฝึกชาวไทยคนหนึ่ง ทำให้หนูนึกถึงตอนที่หนูยังเป็นเด็ก หนูพยายามที่จะดูแลเธอ มันไม่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำมากนัก เรากินข้าวด้วยกันไปช้อปปิ้ง เธออายุ สิบเจ็ด และอยู่ที่นี่มาเกือบ สอง ปีแล้ว หนูเคยถามเธอว่ามีอะไรที่ติดขัดอยู่หรือเปล่า เธอก็เริ่มร้องไห้ ฉันอยากเต้นเหมือนพี่ หนูเสียใจกับเรื่องนั้น หนูแค่บอกเธอว่าต้องฝึกต่อไปนะ คุณเข้าร่วมการแข่งขันการเต้นตอนเด็กในประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการทำใช่ไหม และความฝันในวัยเด็กของคุณคืออะไร ลิซ่าบอกว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ หรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ครั้งหนึ่งหนูเคยไปสิงคโปร์กับครอบครัว หนูเห็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่สวยงาม สวมเครื่องแบบชุดเดรสยาวมากๆ มีแขนเสื้อลงไปที่ข้อศอก อาจจะเป็นผ้าสีม่วง มีลวดลาย และพี่สาวคนสวยคนนั้น พูดกับหนูเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณอยากได้นมไหม และหนูก็แบบว่า ว้าว ใช่ค่ะ ได้โปรด ทันทีที่เราลงจอดที่สิงคโปร์ หนูก็ขอให้แม่ซื้อเครื่องแบบให้ ซึ่งคุณแม่ก็ซื้อให้ค่ะ แต่น่าเศร้าที่หนูไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเรื่องความสูง คุณต้องสูงพอที่จะเข้าถึงกระเป๋าเดินทางด้านบน คุณฝึกเป็นนักเต้น ด้วยกำลังใจจากแม่ของคุณ หนูไปเรียนเต้นตั้งแต่อายุห้าขวบ การแข่งขันเต้นทั้งหมดนี้ คุณพ่อมักจะพูดว่า โอ้ คุณชนะเหรอ เยี่ยม และนั่นก็คือเรื่องหนึ่ง แม่ของหนูเป็นผู้ชมที่บ้าน ตอนที่หนูเต้นตามซีดีที่แม่ซื้อ กลายเป็นว่าความฝันของแม่คือการเป็นนักแสดง ตอนหนูยังเด็ก แม่เคยส่งไปเรียนการแสดงและการเต้น หนูไม่ชอบการแสดง เพราะหนูยังเด็ก พยายามท่องจำบท แต่ไม่รู้จะอ่านยังไง หนูจะจำบทได้ยังไง หนูถูกพี่ชายคนหนึ่งแกล้งในชั้นเรียน เพราะว่าหนูอ่านหนังสือไม่ออก ด้วยอายุตอนนั้นประมาณสี่ขวบค่ะ ตอนหนูกลับไปไทยมีเด็กรุ่นใหม่มากมาย นับถือและอยากเป็นแบบหนู แต่พอหนูหันมามองตัวเองก็รู้สึกว่ายังบกพร่องอยู่มาก มีหลายสิ่งที่ยังไม่รู้ เพราะหนูยังอายุน้อย พวกเขามองหนูเป็นไอดอล แต่หนูคิดว่าหนูยังไม่เพอร์เฟกต์พอที่จะเป็นไอดอลให้พวกเขา หนูยังเหลือหนทางอีกยาวไกลค่ะ และตอนนี้ Blackpink กำลังซุ่มทำเพลงใหม่ เพื่อตอกย้ำสถานะของเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวงหนึ่ง ที่ไม่มีท่าที่จะจบลงง่ายๆ ลิซ่ากล่าวว่าถ้า Blackpink ยังอยู่อีก สิบ ปี ตอนนั้นพวกเราก็จะอายุประมาณ สี่สิบ ปีกันแล้ว วันหนึ่งพวกเราอาจจะแต่งงานกันไปแล้ว แต่ถึงเวลานั้นหนูก็ยังเห็น Spice Girl พวกเธอยังกลับมามีคอนเสิร์ต reunion กันได้เลย หนูว่าเราก็น่าจะทำแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะ แต่ถึงตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะเต้นได้แบบนี้ไหม ลิซ่าพูดไปก็หัวเราะไปค่ะ และสุดท้ายภาพลิซ่าจากโฆษณาแคมเปญใหม่ล่าสุดจากบุการี Official ค่ะ คุณบาร์เบน ซี อี โอ ของบุการีบอกว่าภาพวิดีโอของลิซ่าไกลมากแล้ว ให้อดใจรออีกนิดค่ะ
Oh, it's so comfortable, isn't it? Oh, I really like the color. I feel me. It's very powerful and comfy too. So comfortable. It's pink. It's really cute. I love it.
This is the peak of my life. Acme de la Lisa. Acme de la Via.
Oh, it's so comfortable, isn't it?